โค คลื่นพุทโธนำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน ความเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องมีพร้อม ไออุ่นล้อมโลกฝันวรรณศิลป์ ชุมทางกลอนกว้างไกลน้ำใจริน ไม่สูญสิ้นหากผู้สร้างไม่วางมือ ตราบใดตาทั้งสองมองโลกหรู ตราบใดหูไม่ถึงกับตึงอื้อ ตราบอักษรเขียนอ่านผ่านฝึกปรือ ตราบนั้นคือสรรสร้างชุมทางกลอน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับพบกันวันนี้ปีที่สิบหนึ่งครั้งที่หนึ่งร้อยชุมทางกลอนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการบันทึกเทปครับ ช่วงคำเปิดทางฟังกลอนของทวชิระโสพล ภาษาธรรมภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพล ศูนย์นครนครราชสีมาอาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิตติวุฒิคุณชื่อ ภายนอกสุขใส ภายในอาจทุกข์ระทม ดูภายนอกบอกว่าน่าเป็นสุข ดูเหมือนสนุกสนานปานสดใส ดูลึกๆนึกรู้หดหู่หรือไทย ดูภายในเป็นทุกข์จุกอกหนอ ไม่กล้าเอ่ยเผยให้ใครรับรู้ ยังคงสู้เก็บกดอดกลั้นต่อ สารพันปัญหา มายืนรอ ดุจเจ้าพ่อเงินกู้ ขู่ใช้คืน อยู่ลำพังนั่งเมอ ราวเหลอหลา ซ่อนน้ำตาหรือซ่อนก้อนสะอื้น ทุกป้วนเปี้ยนเวียนวนทนกล้ำกลืน รอใครยื่นมือช่วย คงป่วยการ มีแต่ตนค้นหา สาเหตุให้ รู้แก่ใจดังรีปูอยู่รอบด้าน พฤติกรรมทำไว้ได้ตรวจทาน ย่อมบรรหารรู้เห็นเป็นอย่างดี แก้ตรงจุดขุดรากกระชากออก ที่เคยหลอกหลอนขับราวกับผี แนวทางเทียนเพียรดำริ ถูกวิธี จะค่อยคลี่คลายทุกข์พบสุขกัน จากภายนอกสุขใส ภายในอาจทุกข์ระทม ของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธวัดวังอ่างชัยบาดาลลพบุรีครับ รับฟังผลงานของคมเคียวคีรีนครชื่อ เวลาที่เลยผ่าน วันเวลาผ่านไป ไม่ย้อนกลับ ล่วงเลยลับเป็นอดีตให้คิดถึง กับภาพแห่งความหลังยังตราตรึง เพื่อยังถึงข้อวัด สัจธรรม เกิดมาแล้วต้องตายวายสังขาร หากทำทานบุญช่วยชุบอุปถัมภ์ แม้นทำชั่วกลัวบาปหาบผลกรรม ที่เราทำมิแคล้วคลาด ทุกชาติไป อย่าทะนงหลงไหล ในอำนาจ หากพลั้งพลาดบกพร่องต้องแก้ไข เกิดเป็นคนรู้หน้าที่มีวินัย อย่าแก่ไวเสียเปล่าไม่เข้าที หากจะแก่ต้องดำรง ทรงคุณค่า และชราพร้อมพรักในศักดิ์ศรี หากจะรวยรวยศีลธรรมกอบกรรมดี ทรัพย์มากมีแล้งน้ำใจ ไร้ค่าคน อันมาตรวัดความดีชี้บุญบาป ทุกคนทราบแก่ใจ ในมรรคผล เบญจศีลเบญจธรรม นำกมล เป็นเรือยนต์พาเรา เข้าวิมาน นาฬิกาเคลื่อนไป ไม่สิ้นสุด มวลมนุษย์หมุนตามวัฏสงสาร อันเกิดแก่เจ็บตายวายลมปราณ ต้องพบผ่านหนีไม่พ้น จนหรือรวย จากเวลาที่เลยผ่าน ของคมเคียวคีรีนครครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วิสาขบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของดุสิตคร่ำสุข ภาษาไทย คือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังกำลังชมชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับรายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการ ชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติมิตรรักนักร้องที่เคารพครับกาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอภรณ์สำหรับประดับแผ่นดินเป็นลมหายใจของแผ่นดิน หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลกล่าวไว้ในบทกลอนชื่อวัฒนธรรมความตอนหนึ่งว่าในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ภาษาไทยเป็นของไทยแท้ๆเป็นรากเหง้าของความเป็นไทยเป็นรากทางวัฒนธรรมมีคำกล่าวว่างามอย่างไทยงามด้วยเอกราชงามประเทศชาติงามด้วยวัฒนธรรมภาษาไทยเป็นแขนงหนึ่งในวัฒนธรรมของชาติครับ รับฟังผลงานของพอวันชวี ชื่อธรรมดาที่งดงาม กลอนกลบทบุษบงแย้มพกา ธรรมดาชีวิตที่คิดใช้ ธรรมดาทั่วไป ไร้มัวหมอง ธรรมดาของใจในคันลอง ธรรมดาที่มองตรองแง่งาม ธรรมชาติสอนให้ใช้ชีวิต ธรรมชาติสถิต คิดชวนถาม ธรรมชาติสะอาดวาดนิยาม ธรรมชาติพาข้าม ตามวิธี ธรรมพระพุทธมั่นไว้ ในดวงจิต ธรรมพระพุทธประสิทธิ์ชิดวิถี ธรรมพระพุทธเป็นทางวางชีวี ธรรมพระพุทธช่วยชี้ ฤดีไป จากธรรมดาที่งดงามของพอวันชวีครับ ประชาสัมพันธ์ข่าว สมาคมกวีร่วมสมัยและอาจารย์สุรี พันเจริญร่วมกับสถาบันสุนทรภู่และกองทุนณภาลัยสุวรรณธาดาเพื่อวรรณศิลป์ จัดประกวดบทร้อยกรองหัวข้อไฟที่ยังไม่มอด ประกวดสองประเภทประเภท มัธยมศึกษาเทียบเท่าแต่งเป็นกลอนสุภาพความยาวสี่บท สถานศึกษาหนึ่งหนึ่งส่งได้ไม่จำกัดจำนวน ใช้ชื่อนามสกุลจริงระบุชั้นเรียนและโรงเรียน สองประเภทนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป แต่งเป็นโคลงสี่สุภาพความยาวสี่บท ส่งได้ท่านละหนึ่งสำนวนใช้นามปากกาหรือนามจริงก็ได้ ระบุชื่อจริงหากใช้นามปากกา ทั้งสองประเภทมีหกรางวัล รางวัลชนะเลิศรับโล่เกียรติยศ เงินรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองและรางวัลชมเชยสามรางวัล รางวัลรองชนะเลิศทั้งสองอันดับทั้งสองประเภทนะครับรับโล่เกียรติยศและเงินรางวัลส่วนรางวัลชมเชย รับเกียรติบัตรและเงินรางวัล ส่งผลงานได้ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ประกาศ ผลมอบรางวัลงานวันกวีร่วมสมัย วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าณห้องทับทิมโรงแรมรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานคร ญาติกวีท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูในเพจของ สถาบันสุนทรภู่หรือสมาคมกวีร่วมสมัยครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
รับฟังผลงานของเพชรศรีนิน ชื่อวีรกรรมของแม่ เกียรติประวัติดุจฉัตรแก้วอันแววับ อาทิตย์จับพระจันทร์ส่อง โลกสองขาน แกร่งกว่าเสือเหนือกว่าสิงห์หญิงอภิบาล ล้วนกล้าหาญเดี่ยวเด็ดเพชรจักรี สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ฟ้าอย่างดินโลกประจักษ์ถึงศักดิ์ศรี เมืองโคราชชาติอมิตรคิดย่ำยี จึงเกิดวีรกรรมของคนไทย บ้านมีเสาแปดศอกตอกเป็นหลัก ดุจความรักสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ เมืองจะดีมีขุนพล นำพ้นภัย ประสบชัยชนะสง่างาม ศึกประชิดติดรั้วเมืองโคราช แม่สามารถรุกรบเร่งมิเกรงขาม เป็นจอมทัพดับภัยรินสิ้นสงคราม โลกลือนามแม่ย่าชั่วฟ้าดิน อันพระคุณของแม่แผ่ปกป้อง ดุจโคมทองส่องศักดิ์ศรี มิรู้สิ้น เกียรติศักดิ์อนักค่าฟ้าจักริน จอมบุรินทร์จอมนารีราชสีมา โดยเลือดเนื้อเชื้อไข ไทยวันนี้ สืบความรักเสริมศักดิ์ศรีที่ล้ำค่า วีรกรรมย้ำเตือนจินชั่วดินฟ้า ไทยทั่วหน้าสักการะสดุดี จากวีรกรรมของแม่ของเพชรศรีนิน กลุ่มนักกลอนจันทบุรีกวีวัน ตำบลสันทรายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ ช่วงคำคมคารมกวี เราทุกคน วอนพระเจ้าราวกับบ้า หยาดน้ำตาพร่างพราวราวแก้วใส ขอพระเจ้าทุกพระองค์จงตั้งใจ นำโลกให้คืนสุขสันต์นิรันดร จากวอนพระเจ้า คุณหญิงกุลทรัพย์ วงเล็บเปิดรุ่งฤดีวงเล็บปิดเกตแม่นกิจปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูธรัตน์ พระคุณท่านสุปกวีท่านพระครูสุวิชาญชโยดมด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรับชมรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของวีปทวี ชื่อ คือเธอที่รัก ถึงดวงดารารายพร่างพรายพริบ เรืองระยิบแย้มพราวสกาวใส คือเดือนเพ็ญเด่นฟ้าสุราลัย สิริไหลเลิศล้ำยามค่ำคืน คือตะวันวันใหม่ สวัยแสง บรรเจิดแจ้งแจ่มจ้านภาผืน คือพลังหวังวาดผงาดยืน ช่วยชูชื่นชีวิตนิมิตงาม คือวัดสารพานพรหมชโลมรส คือหยาดหยดยังชนรื่นล้นหลาม คือพระพายพรายพลิ้วระริ้วราม ในนิยามเย็นย่ำแผ่วรำเพย คือบุปผาลาวัลย์ พฤกษ์พันพร้อม กรุ่นกลิ่นหอมหวนให้หทัยเผย คือผลผลิพิรมชื่นชมเชย จวบจนเลยร่วงโรยปลิดโปรยปลาย คือจักสุรุจีมณีเนตร ให้เห็นเหตุหรือหัน เฉิดฉันฉาย คือปราณต่อก่อผลสกลกาย มิเคลื่อนคลายคงที่ชั่วชีวา คือทุกสิ่งยิ่งใหญ่ที่ใฝ่ฝัน คนสำคัญของใจที่ใฝ่หา คือความซื่อสื่อชัดด้วยสัจจะ แทนคุณค่าความรักคือรักเธอจากคือเธอที่รักของวีปตวี ช่วงคำส่งทาง ถ้าคิดใช้คำว่าเอาชนะกับความรัก อีกไม่นานนักต่างคนก็คงต่างแพ้ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของประเด็จบุญหนุน ขอให้นิทรารมอุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หาไทยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดีกล่อมโดยประเด็จบุญหนุนชมรมกวีศรีสยามกรุงเทพมหานครครับขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียงขอขอบคุณดร.ประพันธ์นึกกระโทกผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ที่อนุเคราะห์เวลาให้ชุมทางตลอด ยี่สิบห้า นาทีขอขอบคุณคุณปวีณากองขุนทศและคุณกุลพิสิทธิ์สถิตขวาไทยผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิต คร่ำสุขสวัสดีครับ